Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ ไอ ดี สายฟรีนะครับผมซึ่งวันนี้ LUNG YUT จะมาใช้ตั๋วนะครับผมในการสุ่มตู้คู่เทพนะครับผมทุกคนมาดูกันว่า LUNG YUT เนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็รูบี้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับแต่ผมไม่ใช้นะครับผมจะใช้ตั๋วนะครับผมในการสุ่มวันนี้นะครับผมทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจินซีกับฮาเดสนะครับ LUNG YUT จะได้ตัวไหนกันครับผมอุ้ยไปไปกันเลย วู้ โอเคครับผมมาเข้ามาสู่ตู้แล้วนะครับผมก็คือเพื่อโอกาสรับจินซีฮ่องเต้กับฮาเดสนะครับผมอันนี้เรามาเรียกน้ำจิ้มที่ ไอ ดี สายฟรีนะครับเราจะไม่ใช้รูบี้เลยนะครับเราจะใช้แค่ตั๋วเจ็ดสิบเก้าใบเท่านั้นเองนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมมองว่าถ้าได้ปุ๊บมันก็ปั้นได้เลยนะครับผม และที่สำคัญนะฮะ LUNG YUT มีกบอยู่กบเก้าดาวอยู่สามตัวนะครับ ถ้าเกิดสุ่มได้จินซีเนี่ย LUNG YUT ก็อยากได้นะครับผมอยากได้มาเป็นตัว มาทำเป็นตัวเก้าดาวตัวแรกใน ไอ ดี ของ LUNG YUT นะครับผมก็คือเก้าดาวแม็กนั่นเองนะครับอาจจะได้สุ่มกบกันต่อนะครับผมถ้าเกิดผมสุ่มได้จินซีผมจะสุ่มกบใน ผมจะสุ่มกบในเอ่อในคลิปนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้จินซีผมก็ข้ามไปนะครับสุ่มกบเพื่อหากบเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับผมแล้วเราก็จะทำเป็น Ranger เก้าดาว max ตัวแรกใน ไอ ดี สายฟรีโอ้โห บาวหัวขโมยครับขออนุญาตนะขออนุญาตใช้สูตรนะเปลี่ยนภาษาจิงกะดีหน่อยแล้วกันนะครับผมภาษาจิงกะดีนะเออ แล้วก็ตั้งตัวเดียวครับเออมาดิทุกคนเดี๋ยวเราใช้สูตรนะครับลี ใช้สูตรลีไม่ใช่ลีดิเปลี่ยนภาษาเออไปนี่มาเข้าเกมเป็นจินซีไป แม่มเอ้ยเป็นฮาเดครับไม่เป็นไรครับ เราจะแหกตำราครับผม เราจะแหกตำราสูตรนะครับผมสูตรเข้าเกมเป็นตัวไหนจะได้ตัวนั้นนะฮะเราจะไม่ได้ฮาเดสนะครับผมเราจะได้จินซีครับผมทุกคนมาจินซีต้องเข้าครับยกเลิกสามครั้งครับไป ลุย จินซีห้องเต้หรือจะเป็นจินซีห้องเช่านะฮะเออเปิด มูลธนูยกเลิกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปลุยมา มาดูกันนะฮะ มาลุยเปิด ลีโอนาร์ดบินฮะทุกคนโอ้โหรั่วเลย ยกเลิกหนึ่งยกเลิกสองยกเลิกสามไปยกเลิกสามฮะได้ตัวอัลตร้าทีเธอสาธุอัลตร้าทีเธอสาธุ เปิด อือลีอาลีอาเพื่อนโบรมาครับเหลือห้าสิบเก้าใบทุกคน เสียวว่ะมาขอหน่อยจินซี จินซีฮ่องเต้จงมาสู่ไอดีสายฟรีมหาเทพของ LUNG YUT ด้วยเธอเปิด เปิดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบเกือบลั่นสามร้อยเกือบลั่นสามร้อยแล้วทุกคนมา จัดไปฮะเปิด อือหือ แดนิสขี่แอปเปิล ยกเลิกครับผมมาไปกันต่อเลยทุกคน เปิด อือหือกบเป็ดดาวกบแดงมาทำไมก่อน กบแดงมาทำไมก่อนครับผมยกเลิกไปฮะยกเลิกไปครับโอ้ยผมเรามีเกียร์ฟรีไง เกียร์ฟรีที่มีอัปเกรดธาตุเป็นธาตุไฟทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากได้จินซีเป็นพิเศษไงเออมันจะเป็นตัว damage หลักได้อีกยาวๆเลยนะ โอ้โห อะไรวะเบา เบาเบามาทำไมเยอะแยะเนี่ยมาเปิด ฮันดี้ครับมันเกลือจังวะทุกคนใครใช้ส่วนตั๋วสุ่มได้ทำไม ทำไมดวงดีจังวะโอ้โห สงสัยอยากลั่นแล้วอยากลั่นแล้วอยากลั่นรูบี้เลยเปิด แดดจะแดดกรรมการแจกใบเหลืองกูจะรั่ว แดดกรรมการแจกใบเหลืองเออไปเลยครับทุกคน จัดไปเปิดอือพี่โก้ลิมหา เหลืออีกสี่ครั้งสุดท้ายอะทุกคนโอ้อะไรวะ เปิด เฮ้ยเอาจริงดิขอสักตัวได้ไหม เอาจังหวะนี้ฮาเดสก็เอาไป ฮาเดสก็เอาไป มาฮาเดสมาเปิด เรามีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนธาตุไม้อยู่ไงประเด็นเออ มา เดี๋ยวหาตั๋วอีกใบหนึ่งนะถ้าเกิดไม่ได้นะ เออไปจัดไปเปิด <laughs> สิ้นหวังแล้วว่ะทุกคนสิ้นหวังจริง สิ้นหวังจริง โอ้โห สิ้นหวังจริงมาไป เปิด โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยวไปหาแลกก่อนตั๋วอีกใบหนึ่งมีป่ะในนี้มีตั๋วแจกป่ะไม่มีตั๋วแจกด้วยโอ้โห อย่างเกลือทุกคนไปที่กิวมีให้แลกนะฮะ หนึ่งใบ หนึ่งใบมา มาหนึ่งใบโอ้โหสามหมื่นห้าเลยว่ะ มาหนึ่งใบสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าเพชรม่วงเพื่อแลกกับ Ranger จินซีไว้ทุกคน แน่นอนหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดไป ดีเอาดีเอาดีเปิด <laughs> โอ้เกลือจริงทุกคนโอ้เกลือว่าไปเดี๋ยวพาไปดูดีสายฟรีกันหน่อยแล้วกันนะใน พี วี พี แล้วกันนะจะเป็นยังไงอยู่แรงทองสามครับเนี่ยมีตั้งรับชนะด้วยนะเป็นไงเท่ป่ะทุกคน โคตรเท่อะนี่ขนาดเขาทีมแบบดูทีมผมดิ โอ้เขาไม่ไม่มีปัญญามาเอาผมลงเว้ยทุกคนดูดิเห็นไหมขนาดเขาเวล แอล หก นะเนี่ย จะรั่วเรียบร้อยครับจบเกมครับอย่างไวอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไป รีวิว พี พี ไอ ดี สายฟรีของเรากันหน่อยนี่เป็นไงเจอกับซ่อนเลนเลยอืม มาครับ ลุยครับผม โอ้เจอทีมตึงเลยว่ะ เจอทีมตึงครับแต่เราก็ไม่กลัวฮะเออ จัดไปนี่ลุยครับนี่เรามีอาเนียไงเรามีอาเนียไงเออแล้วเรามีดาวินชีไงใส่ก๊อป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 เพื่อนเออก๊อปมาสวยเป็นไงใส่ก๊อปใส่ก๊อปสวยนี่ครับเป็นไงโอ้โหตบตบเวลตำนานอ่ะผมบอกเลยไอดีสายฟรีผมอ่ะ ตบเวลตำนานอ่ะครับน้องดูสิ กูเอาเรื่อง เอาเรื่องมาตัวการบินตัวการบินแร่อย่างเยอะของผมอ่ะเออผมเน้นปล่อยตัวหนึ่งอ่ะไม่ตายอ่ะปล่อยตัวหนึ่งไม่ตายตายยากนะครับผมเลือดเยอะๆเป็นไงอันโตนิโอมึงโดนยุทธหกเก้าตบเป็นไงน้องอันโตนิโอโอ้โหมึงอ่อนเกินน้องไป ลุยกันต่อครับนี่สายฟรีครับอืมไม่อันนี้โหดอันนี้โหดกดดีไปกดดีไป อันนี้ผมว่าไหวว่ะผมว่าไหวนะ เอาเรื่องกับเบื้องเครือไปลุยดิรออะไรล่ะเออกลัวอะไรล่ะเออแพ้ก็แพ้ไปดีครับกดออโต้คูณสองไปเลยนะครับนี่ไปลุย มามาดูที่เราจะไหวป่ะกับเขาเนี่ยเขามีช้างด้วยนะเออเขามีช้างด้วยแล้วเขามีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ตัวอะไรวะ ไอ้กินโทกิอะซากาตะเขามีซากาตะเว้ยเอาพัดพัดแบบนี้สวยนะพัดแบบนี้สวยนะแพ้นะแพ้นะพัดแบบนี้แพ้นะพัดแบบนี้แพ้ลุงนะผมลุงบอกเลยพัดแบบนี้แพ้ลุงแน่ชัวร์ร้อยปือไปนี่ก๊อปก๊อปยันหน้าบ้านอ่ะน้องพี่บอกเลยพี่ก๊อปยันหน้าบ้านอ่ะเออมาดิ มาดิวะนี่ครับผมเป็นไง ระดับทีมสายฟรีนะครับผมไล่ก๊อปหมดอ่ะเป็นไงศาสดาครับ ศาสดาของเกม LINE Rangers ครับผม ดาวินชีครับผมใครมีก็ใครมีก็ปั้นมาเล่นได้ไปไงโอ้โหแป๊บเดียวฮะ นี่อันนี้ผมก็ตบยับเนี่ยผมตบยับเลยมาเดี๋ยวตบโชว์เลยทุกคนจัดไปนี่ ศาสดาของเกม LINE Rangers ครับดาวินชีครับอ่าแหลงทองนี่ผมคลองนะแหลงทองนี่ผมคุมนะผมบอกให้อย่ามาหือกับผม <laughs> อย่ามาฮื้อกับผมเล็กทองอ่ะเออมาโอ้ พี วี พี พี เดี๋ยว พี วี พี เดี๋ยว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 กูเพิ่งโมไปเพื่อนเพื่อนเพิ่งโมไปนะเฮ้ยฮัลโหล what the อย่าใจเย็นใจเย็นไหมอมตะเราก็มี โอ้โหดันเดนจิไม่ออกว่ะเขาก๊อปเราบ้างทีนี้เออพัดเลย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 มาจังหวะนี้ก๊อปคืนก๊อปคืน ก๊อปคืนบ้างนะครับอืเรียบร้อยขี้โม้ไปเยอะแพ้เลยเพื่อนอย่านะโอ้โหเรียบร้อยว่ะ โอ้ my god <laughs> แพ้ไปนะครับผมมาไม่เป็นไรครับก็สรุป การสุ่มในครั้งนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมแล้วผมก็จะไม่ใช้รูบี้นะครับผมเก็บไว้ต่อไปนะครับผมดองยาวๆนะเพราะว่าทีมก็น่าจะอยู่ที่แรงประมาณทองสองทองหนึ่งเนี่ยจบแค่นี้ก็พอแล้วฮะค่อยอัปเดตทีมไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเออบ๊ายบาย